หัวใจจะวายกันไหมเอ่ย กับการแต่งตัวของนุ๊กกับปายในคอนเสิร์ตงานวันนี้ ยำหนังแหลกแหวกบ้านสิงห์ นุ๊กปายแต่งตัวเป็นสไปเดอร์แมนและสไปเดอร์ปายกัน อวดหุ่นดีๆของปาย โดยปายได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่าสไปเดอร์แมนพอที่จะไปอยู่ในใจได้ไหม ด้านนุ๊กเองก็ได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่าอยากโดนฉีดให้กดแชร์ มีช่วงโมเมนต์ชวนกรี๊ดตอนที่นุกใส่ชุดสไปเดอร์แมนสวมหน้ากากออกมาพร้อมปาย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหัวใจจะวาย นุกลูบปายตั้งแต่หัวเลยจ้า แฟนคลับจะเป็นลมประกอบกับหุ่นปายคือดีมาก นึกถึงคำพูดนุกเลยที่พูดว่าผมไม่ได้จับใครพร่ำเพรื่อนะ จ้า ไม่พร่ำเพรื่อก็ไม่พร่ำเพรื่อเนาะ เขาก็จับแค่เพื่อนเขาคนเดียวแหละนะ แต่นอกจากช็อตนุกลูบปายที่ทำให้แฟนคลับหัวใจจะวายแล้ว ก็คือเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากที่ปายยอมใส่ชุดแบบนี้ บอกได้เลยว่าวูบวาบกันไปยกด้อมเลยจ้า